ตำรวจไซเบอร์รวบแก๊งกรมพัฒน์ดูดเงินเกลี้ยงกว่าล้านบาท ตำรวจไซเบอร์ภายใต้การนำของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณจับกุมผู้ต้องหาในคดีหลอกลวงประชาชนรายใหญ่ หลังมีผู้เสียหายรายงานว่าถูกแก๊งแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าโทรมาหลอกให้ยืนยันข้อมูลธุรกิจก่อนส่งลิงก์หลอกขโมยข้อมูลจนสูญเงินกว่าหนึ่งล้านบาทในบัญชี
นำตัวนางสาววิมล ไป
จากการสืบสวนพบเส้นทางการเงินของเหยื่อถูกโอนผ่านบัญชีม้าหลายทอด
บันทึกจับกุม
ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกุมนางสาวเอ นามสมมติ ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีม้ารายหนึ่งในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และนำข้อมูลปลอมเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยนางสาวเออ้างว่าถูกหลอกให้เปิดบัญชีขณะต้องการกู้เงินเร่งด่วน ตำรวจไซเบอร์ยืนยันจะเร่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุดพร้อมสืบสวนขยายผลเพื่อช่วยเหลือผู้เสียหายและติดตามทรัพย์สินกลับคืนมา